สวัสดีค่ะ พบกับช่อง katin Channel นะคะ วันนี้พามาดูควายนอนน้ำ มาเจอควายฝูงหนึ่งนะคะ มีน่าจะประมาณสัก ยี่สิบสามสิบ ตัวนะคะ นอนอยู่ที่หนองน้ำ ทิวทัศน์ด้านหลังก็สวย อันนี้เป็นควาย น่าจะเป็นควายมูล่า จะผสมกันอยู่ในนี้ค่ะ มีทั้งควายไทย ควายผสมมูล่านะคะ เนี่ยค่ะ นอนอาบน้ำ แช่น้ำ เย็นสบายคลายร้อน มีประมาณนี่แหละค่ะ ยี่สิบสามสิบ ตัว เห็นควายนอนอยู่ในน้ำเย็นสบาย อดไม่ได้ที่จะเอามาถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ ทิวทัศน์ด้านหลังก็สวยงามมาก อากาศร้อนๆ ควายนอนแช่น้ำเย็นสบาย เป็นภาพบรรยากาศที่หาดูได้ยากนะคะ ค่ะ ช่วยฝากเป็นกำลังใจฝากติดตามช่อง katin Channel ด้วยนะคะ มีคลิปใหม่ๆลงมาให้ดูจะได้เห็นก่อนเพื่อนนะคะ เอาทิวทัศน์สวยๆงามๆมาฝากค่ะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้สวัสดีนะคะ